สาวสวยแซ่บระดับตัวแม่และโสดด้วยสำหรับสาวสวยซุปตาร์ของเมืองไทย อั้มพัชราภาไชยเชื้อ หลังจากที่ออกมายืนยันว่า ในตอนนี้โสดสนิทค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับไฮโซนิน ชนิน เตรัตนชัย เจ้าตัวตอบชัดว่าเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่อั้มยังออกมาบอกด้วยว่าในตอนนี้นะคะ เจอชายในฝันกำลัง in love หนุ่มหล่อระดับเทพเซียนคลั่งหนักมาก ชนิดที่เจ้าตัวถึงกับต้องบอกว่า นอนก็เพ้อตื่นมาก็เพ้อ งานนี้แม่อ้ำออกปากบอกว่า ติดผู้ชายจากเมืองจีน เข้าวงการซีรีส์แนวเทพเซียนหนักมาก ลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลยค่ะ ในการให้สัมภาษณ์นะคะ แม่อ้ำได้บอกว่า กับการดูซีรีส์จีนดูจนปวดหลัง อ้ำชอบมาก ตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย เขาหล่อมาก ชอบหลายคนเลยค่ะ อ้ำชอบดูแนวกำลังภายในเทพเซียน อ้ำชอบ รู้สึกว่ามันไม่เครียดดีค่ะ ไม่ชอบดูหนังรัก ไม่ชอบความคาดหวัง ว่าทำไมชีวิตเราไม่เหมือนเขา ไม่ชอบดูหนังดราม่า เพราะทำไมต้องดูเศร้าๆด้วย ดูแบบปล่อยพลัง จริงๆ เข้าวงการซีรีส์จีนมานานแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ทำงาน มันก็เลยไม่มีเวลาดูต่อเนื่อง ตอนนี้ว่างแล้ว ก็ดูต่อเนื่องกันไปค่ะ ไม่ได้อยากเล่นละครกำลังภายในนะคะ อ้ำแค่ขอชื่นชมค่ะ ก็ 60 ตอน ตอนหลังๆก็เหลือ 30-40 ตอนแล้วค่ะ ไม่มากแล้ว อ้ำก็จะแนะนำเพื่อน แต่คนอื่นเราก็ไม่รู้รสนิยมว่าจะเหมือนกันไหม โทรบอกเพื่อนสนิทว่า คนนี้หล่อมาก นอนก็เพ้อ ตื่นก็เพ้อ ทำอะไรก็เพ้อ ตอนนี้ประทับใจผู้ชายเชื้อสายจีน ตอนนี้ยังจีนอยู่ค่ะ แล้วลงไม่ได้เลย และล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตและแฟนซีรีส์ต่างก็แห่ชี้ตัว หนุ่มในฝันของสาวอ้ำพัชราภาว่า ไม่น่าใช่ใครอื่นค่ะ แต่เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอต หลัวอวินซี จอมมารฐานไทจิ้น หรือท่านเทพหมิงเย่ จากซีรีส์แนวเทพเซียน เรื่องจันทราอัสดงนะคะ พร้อมบอกให้แม่อ้ำไปต่อคิวอีกด้วยค่ะ เพราะในตอนนี้นะคะ ท่านเทพเซียนฮอตมากค่ะสำหรับหลัววินซีนะคะ หรือลีโอหลัว ก็เป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีนอายุ 33 ปีค่ะ เข้าสู่วงการด้วยการเดบิวต์จากการเป็นหนึ่งในสมาชิกนักร้องบอยแบนด์วง J-Boy 3 ในปี 2553 และเริ่มมีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี 2555 กับแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Spring of My Life ก่อนจะมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรก Hello Alien หลังจากนั้นนะคะ หลัวหวินซีก็มีงานละครเข้ามาอีกหลายเรื่องค่ะ จนในปี 2558 รับบทน้องชายของพระเอก ในละครโรแมนติกเรื่อง My Sunshine ซึ่งก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ